ก็น่าสงสารจริงๆนะครับผมนะฮะเพราะว่าใกล้จะเลือกตั้งแล้วนะครับใกล้จะเลือกตั้งแล้วนะครับแล้วก็แคมเปญมีส้มนะฮะไม่มีเทานะฮะกาส้มล้มเทานะฮะไม่ต้องกาตอนนี้มึงโดนล้มแล้วนะฮะ น่าสงสารจริงๆนะครับทำไมถึงน่าสงสารขนาดนั้นนะครับเพราะว่าส้มเองเนี่ยนะครับก็ต้องใช้เวลาไปกับการแก้ข่าวผู้สมัครที่ถูกจับเนี่ยนะฮะไปอีกหลายเดือนเลยนะฮะ แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมฮะประเด็นคือสลิมเนี่ยนะครับผมนะฮะหรือคนที่ไม่เอาส้มเนี่ยนะครับก็โอ้โหเขาเรียกว่าฝังใจ นะฮะเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นนะครับโดยเฉพาะกบมโนก็เป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นนะฮะไม่ยอมนะฮะเออนะครับทุกครั้งนะฮะพี่บีสวัสดีครับผมขอบคุณพี่บีครับผม นะฮะเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นคือลืมยากครับลืมยากครับผมนะฮะเออตั้งแต่กระดกตูดกระเด้าเสามานะครับอ่านสไลด์ผิดผิดถูกถูกนะฮะเออเพราะอะไรเพราะว่าตื่นสายเป็นโรคซึมเศร้า นะอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับผมนะฮะคือคือเราเป็นคนที่จำได้ทุกอย่างอะนะครับเกี่ยวกับความเฮียของมันนะนะฮะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับผมนะฮะพวกเราก็เลยเป็นสปีชีส์ที่ค่อนข้างที่จะจำเรื่องนี้แม่นแล้วก็จะเอามาพูดยันลูกหลานบวชนะครับคล้ายๆกับคลิปเสียง uncle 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 ที่ทุกวันนี้ก็ยังตามหลอกหลอนนางอยู่นะ เนี่ยแหละครับนะฮะกูก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับมึงต้องใช้เวลาในการแก้ข่าวนะฮะผู้สมัครที่ถูกจับนะฮะซึ่งนะครับฐานเสียงมึงเนี่ยนะครับผมนะฮะก็เป็นฐานเสียงเนี่ยที่เขาเรียกว่า กำลังจะดีอยู่แล้วนะฮะกำลังจะไปได้สวยกำลังจะโปรโมทแคมเปญนะฮะก็ไม่รู้นะครับว่าใครปล่อยเกมปิดประตูตีแมวแบบนี้ นะฮะขอบคุณมากๆครับขอบคุณคุณแม่แดงมากๆครับผม ขอบคุณคุณแม่แดงมากๆนะครับขอบคุณข้าวเหนียวหมูปิ้งด้วยนะฮะ คุณแม่เขาส่งข้าวเหนียวหมูปิ้งมาฮะนะฮะประมาณไม่รู้กี่สิบไม้นะครับผมนะฮะเออนะครับไม่ได้ลดความอ้วนสักทีทุก ไม่รู้เหมือนกันพี่ๆนะฮะไม่รู้ว่าใครปล่อยเกมนะฮะแล้วก็ปิดประตูตีแมวนะไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะฮะเออนะครับเพราะนั้นไปเดาเอาแล้วกันนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าใครปล่อยคลิปเสียงนะฮะใครปล่อยคลิปเสียงนะครับจนล่างจนลากอุ้งอิงนะฮะเออนะฮะหลุดออกจากตำแหน่งนายกรวมถึงพ่อโดนจับนะครับไม่รู้เหมือนกันนะว่าใครทำนะฮะแต่รู้ว่าลุงเนี่ยรักศีลมาก ทีนี้เชื่อเรื่องระบบหรือยังครับ นะไม่เชื่อไม่เป็นไรนะครับนะเพราะพูดเรื่องนี้มานานแล้วนะครับคุณอยู่กับระบบรัฐธรรมนูญปีหกสิบคุณอยู่กับระบบรัฐพันลึกคุณอยู่กับสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จับต้องได้แต่คุณไม่รู้ว่าคืออะไรเพราะคุณไม่เข้าใจ นะฮะผมถึงบอกว่าทุกอย่างเนี่ยนะครับนะฮะผมไม่เคยมานั่งแบกพรรคไหน และผมก็บอกได้เลยว่าถ้าพี่จะเชียร์พรรคไหนพี่ก็เชียร์เพราะพี่รู้อยู่แล้วว่าพี่ต้องกาพรรคไหน นะฮะถึงพี่จะไม่กาภูมิใจไทยถึงพี่จะไปกาหมอวรงค์ไม่มีปัญหาเลยครับเพราะหมอวรงค์ก็โอเคเช่นเดียวกัน นะฮะเออหมอวรงค์ก็มาแรงนะครับผมนะฉะนั้นได้หมดครับนะฮะได้หมดเลยนะครับผมเพราะถึงบอกไงฮะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับมันจะประหารนะฮะมันจะประหารนะครับเริ่มจากการประหารโดยการที่เอามันมาประจาน นะครับนะฮะหลายอย่างก็ไม่เข้าใจว่าเอาไอ้สินกลับมาทำไมนะครับหลายอย่างก็จะเห็นแล้วว่าการเอาไอ้สินกลับมามันเกิดอะไรขึ้น นะฮะเออการเอาส้มมานะครับเป็นสส ให้บริหารปล่อยอบจไว้ให้มันบริหารสักจังหวัดหนึ่งสุดท้ายแล้วมันเป็นยังไงก็นั่นแหละครับทุกคนก็จะเห็นฝีมือการบริหารส่วนไอ้พวกหน้าโง่ๆก็คืออะไรมันอยู่ในกะลาเพราะอะไรครับเพราะมันไม่ได้ดูข่าวทั้งสองด้านมันดูข่าวด้านเดียวเพราะมันฟังจากการโปรโมทจากพรรคมันอย่างเดียวมันไม่เคยดูข่าวจากที่อื่นเลย นะฮะ ด้วยความอ่อนหัดนะฮะด้วยความไร้วิสัยทัศน์ด้วยความฉลาดนะฮะแต่อวดเก่งเขาเรียกว่าคนโง่ผู้เรืองปัญญา นะครับคนโง่ผู้เรืองปัญญาคือคนโง่คิดว่าตัวเองมีปัญญา นะฮะนี่คือคุณสมบัติที่ทำไมมันถึงไม่ควรเป็นรัฐบาล หรือแม้กระทั่งทดลองให้มันเป็นรัฐบาลก็ไม่ควร นะฮะ มันไม่เคยตกผลึกอะไรสักอย่างเดียวกันข้อเสนอแต่ละเรื่องมีจุดอ่อนให้แย้งได้ตลอด นะฮะข้อเสนอแต่ละอย่างนะครับพอมีจุดอ่อนให้แย้งมึงก็ทำต่อไม่ได้แล้วก็อ้างว่าระบบไม่ดีกฎหมายไม่ดี นะฮะซึ่งการแก้กฎหมายแม่งใช้ระยะเวลายาวมาก นะฮะ ประเทศมันรอมึงได้หรือเปล่าล่ะ นะครับ แล้วนี่ก็ยังไม่เข็ดนะฮะเออไอ้ด้อมส้มก็ฟินนะฮะ ผู้สมัครสสส้มเทาโดนเฉดหัวออกไปแล้ว แต่ได้เท่าพิภพที่มีคดีค้าเบียร์เถื่อนกลับมาเออเอาวนเวียนอยู่กับเหล้ากับยาเอา ด้อมส้มก็ฟินบอกว่าถือว่าเป็นการแก้เกมที่ดีมากเอาเอาเข้าไป เอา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 กันเอากันนะเออนะไม่มีอะไรที่ดีกว่านี้แล้วนะฮะเออนะครับยาไปเหล้ามานะฮะเออนะครับเอาไอ้อ่าเอาไอ้หนีทหารอ่าไอ้มีทั้งหนีทหารมีทั้งลักแกงเออ นะฮะเออพรรคเทาเลือกคนประชาชนเทาเลือกพรรคจริงๆนะฮะ นะครับนะฮะกูบอกแล้วนะฮะบอกแล้วนะครับอย่า อย่าเล่นกับระบบนะฮะอย่าเล่นกับระบบ จังหวะที่มึงล้างไพ่ใหม่เนี่ย นะครับจังหวะที่มึงล้างไพ่ใหม่เนี่ยนะครับนะฮะ เขาก็ไม่รู้เติมอะไรเข้าไปให้มึง เพราะผมพูดเรื่องนี้มานานแล้วว่าการที่จะไปอยู่พรรคส้มเนี่ยไม่ได้ยากเลย แค่มีตังค์ นะฮะแค่มีตังค์ก็สามารถที่จะเข้าไปอยู่ได้พี่ไก่ขอบคุณมากๆครับขอบคุณหอนาฬิกาครับผม แค่มีตัง ก็แค่อ่าเขาเรียกว่าแค่มีตังก็สามารถเข้าไปอยู่ได้เสร็จปุ๊บก็ไม่ต้องไปทำลายกิจกรรมมัน นะคอยรับรู้ว่ามันเดินเกมแบบไหน แค่นั้นเอง นะครับแล้วก็เอาจุดอ่อนมันมาโจมตี นะฮะหมายจับออกวันที่สิบเจ็ดแต่ไปจับวันที่ยี่สิบแปดโอ้โหตำรวจนี่ชิลมาก ก็เพราะว่าอะไร นะฮะ เขารอให้มึงสมัครเสร็จปุ๊บเขาก็ไปจับสุดท้ายมึงก็ต้องมานั่งและช่วงนี้เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเป็นช่วงที่จับเบอร์เสร็จแล้ว นะฮะกลายเป็นคนรู้เลยว่าซี่เนี่ยไอ้พวกที่ชอบซี่เนี่ยนะฮะเออ นะฮะซี่กับหกคเมเนี่ยมันเป็นยังไง นะครับ แล้ววันๆก็ไม่มีอะไรมากถูกขุดหลุมล่อ ถูกขุดหลุมล่อไปตอบคำถาม นะฮะทุกเวทีเวลาไปไหนก็แล้วแต่เห็นไหมฮะมักจะมีคำถามคำถามหนึ่งที่สอดอยู่ทุกเวทีคือตกลงจะแก้หนึ่งหนึ่งสองหรือไม่แก้ นะฮะ แล้วก็โง่ไปกากบาทจากประชาชนที่เอา ไว้บอร์ดหรือฟิวเจอร์บอร์ดต่างๆนะฮะแล้วก็เขียนว่าบัตรออกเสียงประชามติประเด็นท่านเห็นชอบว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญใหม่หรือไม่นะฮะเท้งก็ไปกากบาทในส่วนช่องที่เรียกว่าเห็นชอบ ซึ่งไปขัดกับสิ่งที่กกต.เตือนผู้สมัครสสว่าห้ามชี้นำประชามติแก้รัฐธรรมนูญ นะฮะประชาชนเอาใบออกเสียงมาให้มึงไปกาว่าเห็นชอบประเด็นสมควรมีรัฐธรรมนูญใหม่หรือไม่กกต.เขาก็ห้ามอยู่เขาก็เตือนอยู่ว่าห้ามชี้นำประชาชนในการทำประชามติแก้รัฐธรรมนูญมึงบ้าหรือเปล่าเทง นะฮะ มึงไม่เคยอ่านกฎหมายให้แตกฉานเลยแล้วมึงก็โดนกฎหมายนั้นเล่นงานเพียงเพราะมึงไม่เข้าใจกฎหมาย นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่ามึงจะลงแข่งขันหาอะไรก็แล้วแต่มึงไม่เคยทำความเข้าใจกติกาเลย แล้วมึงก็บอกกติกาไม่ยุติธรรมไม่ใช่มึงไม่เข้าใจกติกา นะฮะ แล้วมึงก็มางงแงว่าโดนกลั่นแกล้งไม่ถ้ามึงรู้ว่ากติกามันไม่เอื้อต่อมึงแล้วมึงจะโง่ลงแข่งทำหาอะไร บ่นอะไรว่าเรื่องของกูโทรศัพท์กูเน็ตกู นะฮะสุรเชษฐ์ไม่ต้องเสือก ไม่ต้องเสือกครับนะฮะเน็ตกูโทรศัพท์กูพี่ยุ่งอะไรกับผม นะฮะมันเรื่องของผมมันช่องผมนะครับถ้าพี่อยากบ่นพี่มีบ่นช่องตัวเอง ไปแบกนู่นนะฮะไอ้พวกค้ายาเสพติดฟอกเงินพกอาวุธปืนน่ะไปไปแบกพวกนั้นไปไปแบกไป ว่างเหรอนะฮะเก่งเหรอเก่งไปทำคลิป นะฮะ อุ้ยเขาเขาเขากล้ายอมรับว่าเขามีเขากล้าที่จะเฉดหัวออกไม่ได้กล้าตำรวจจับ ตำรวจจับมึงไม่ได้เฉดหัวมันออกแต่ตำรวจจับ นะครับเข้ามาอย่ามาเผือกไม่อยากฟังออกไปแค่นั้นเองไม่ได้ไม่ได้ง้อ นะครับ กูไปไลฟ์บนขนคิ้วมึงหรือไงพี่สุเชษ ผมไปไลฟ์บนขนจมูกพี่เหรอ นะฮะ งงมากเลยนะครับงงมากเลย บางคนก็ทักมาด่าบอกว่า ไอ้เวร มึงนี่มาด่าส้มทำไมมึงห้ามแตะส้มนะมึงเป็นใครมาสั่งกูเป็นใคร มึงบ้าหรือเปล่า นะประชาธิปไตยสิทธิเสรีภาพมายุ่งอะไรอ่ะวิจารณ์รับไม่ได้หรือไง นะฮะ มึงไปดูข้อเท็จจริงบ้างมึงหัดยอมรับข้อเท็จจริงบ้างนะครับว่าพรรคมึงแต่ละคนเนี่ยมีความสามารถอะไร นะฮะ อนุทินจบอะไรมาประสบการณ์ด้านไหนมาเท้งจบอะไรมาประสบการณ์ด้านไหนมา เท้งจบวิศวะคอมพิวเตอร์เป็นนักเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์อนุทินจบวิศวะนะฮะเป็นวิศวะ แล้วก็เป็นผู้บริหารด้วยแล้วก็อะไรขับเครื่องบินได้ด้วย ไปดูมาและอีกอย่างหนึ่งคืออะไรมีประสบการณ์ในการเล่นการเมืองมีประสบการณ์ในการอยู่ฝ่ายบริหารเป็นรองนายกมากี่สมัยเป็นรัฐมนตรีมากี่สมัย นะครับมึงจะเอาคนมาบริหารบริษัทบ้านมึงเนี่ยมึงต้องดูอะไรบ้าง มึงดูแค่ เข้าใจไหมการทูตเชิงรุกเนี่ยเข้าใจไหม คุณจะไปรบกับใครคุณจะไปรบกับใคร ไม่ต้องมีไม่มีใครรบด้วยแล้ว ตัดไปเลยกองทัพเนี่ยตัดไปเลยเออตัดไปเลยทิพหายเนี่ยเขมรยิ้มเลยทีนี้ นี่คือสิ่งที่เขมรชอบมากและเขมรก็เชียร์ส้มมากรักส้มมากนะครับอยากจะให้มาบริหารเพราะอะไรเพราะเขมรได้ไอ้ส้มมาเนี่ยเขมรยิ้มหวานเลยเพราะกูจะลุกพื้นที่ ลุกพื้นที่เข้ามาดีไม่ดีแม่งยึดถึงกรุงเทพ ชิบหาย นะครับกูเนี่ยพูดเพื่อปกป้องชาติมีคำไหนที่กูไม่เอาชาติตั้งบ้าง นะครับมึงรู้องค์กรการมีเกิดการมีประเทศหรือเปล่าการมีประเทศคือหนึ่งคือต้องเป็นนะต้องมีแผ่นดินต้องมีรั้วต้องมีกองกำลังและต้องมีสัญลักษณ์เขาเรียกว่าธงชาติ นะฮะรวมถึงมีประชาชนมีผู้นำไม่มีกองทัพไหนที่ไม่มีผู้นำ มึงจะมาบอกว่าคนเท่ากันไม่จำเป็นต้องมีผู้นำแล้วทำไมบริษัทบ้านไอ้ทอนทำไมต้องมีประธานผู้บริหารทำไมต้องมีกรรมการผู้จัดการ ทำไมต้องมีฝ่ายหัวหน้า เอช อาร์ ผู้จัดการ มึงก็คนเท่ากันไปเลย ที่บริษัทมึงอะคิดได้ว่าต้องมีประธานบริษัทต้องมี ซี อี โอ ต้องมี Major Shareholder ต้องมีหัวหน้าฝ่ายนู้นหัวหน้าฝ่ายนี้ ที่บริษัทมึงอะคิดได้ แต่ที่ประเทศบอกทุกคนเท่ากัน ชิบหายดิไม่งั้นมึงก็ต้องทำให้ดูก่อนในบริษัทมึงอะปรับเงินเดือนให้เท่ากันหมดเลย นะครับ กับบริษัทมึงบริหารอย่างมีหลักการ นะฮะแต่กับประเทศชาติกับบริหารแบบเอาใจประชาชนโง่ๆที่บอกว่าทุกคนเท่ากัน นะฮะแล้วก็บอกว่าทุกคนมึงไม่มีทางหรอกทำให้ประชาชนรวยเท่ากันไม่มีใครทำให้ประชาชนรวยเท่ากันได้ไม่มีประเทศไหนทำได้ ไม่มีประเทศไหนทำได้ นะครับมึงพูดถึงความเหลื่อมล้ำ ความรวยความจนแต่มึงไม่เคยพูดถึงความเหลื่อมล้ำของความขยันความขี้เกียจ มีไอ้คนอย่างสุรเชษฐ์เข้ามาอย่างเงี้ยวันๆไม่ทำหาอะไรชั่งน้ำหนักก่อนไหมเข้ามาทำหาอะไรมึงจะไม่บ่นมึงจะไปยุ่งอะไรกับเขา กูเนี่ยเข้าไปช่องส้มเนี่ยกูนั่งสงบเสงี่ยมเจียมตัวกูฟังกูให้เกียรติกูไม่เคยไปพิมพ์ว่าบ่นอะไรเพราะกูรู้ว่ามันเป็นช่องของเขา ไม่ควรไปเสือกเรื่องของเขา ถ้ามึงลดการเสือกเรื่องของชาวบ้านหันมาดูตัวเองได้และพัฒนาตัวเองพิจารณาตัวเองเนี่ยนะครับพรรคมึงจะไม่โง่แบบนี้ แล้วก็มานั่งอวยกันนะครับนะฮะมานั่งอวยกันบอกว่าความกล้าหาญทางการเมืองเป็นคุณสมบัติที่จำเป็นต่อการทำงาน นะฮะเออเพราะว่าอะไรเพราะว่าไปอวยว่าไอ้เท้งกล้ายกมือที่จะกล้าแก้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสอง นะครับไม่แก้ได้ไงอ่ะมึงจะไม่สนับสนุนให้เท้งแก้ได้ไงก็มึงโดนคดีนี้อยู่อ่ะ นะครับกูด่าพ่อมึงมึงก็ฟ้องกู กูด่าแม่มึงก็ฟ้องกูเพราะนั้นมึงอย่าใช้วาทกรรมที่บอกว่าไม่สมควรอ่าไม่สมไม่ไม่ควรมีใครติดคุกเพราะคำพูด มึงได้กลั่นออกมาจากสมองหรือเปล่า สิ่งที่มึงพูดอ่ะ มึงอ่ะพูดผิดแล้วมึงก็รู้ว่ามึงพูดผิดแต่ที่มึงไม่กล้ากลับคำเพราะอะไร เพราะ มึงต้องแถต่อไปเรื่อยๆเพราะนั่นคือสิ่งที่เป็นอีโก้และเป็นด้อมมึงที่พยายามจะสนับสนุน เชิดชูยกยอปอปั้นนี่คือสาเหตุที่มันพังพินาศเพราะไม่มีใครเตือนมึง ไม่มีใครเตือนมึง นะครับ เพราะมึงยังเด็กมึงก็อายุต่างกับกูไม่เท่าไหร่ทงเทง นะฮะ แล้วกูมั่นใจว่ากูก็ไม่ได้โง่ไปกว่ามึง นะฮะเพราะสิ่งที่กูพูดเนี่ยกูพูดมา สองสาม ปีแล้ว แล้วมึงก็กูก็เห็นความชิบหายของมึงตลอดระยะเส้นทางตลอด กูเป็นช่องหนึ่งที่พี่ๆให้ความไว้วางใจว่าหัวเราะก่อนนะฮะเอ้ยไม่ใช่นะฮะเอ่อเครียดก่อนหัวเราะทีหลัง แค่จับประเด็นคำถามเนี่ย มึงอาจจะหลอกชาวบ้านได้เว้ยแต่มึงหลอกคนที่เขาฉลาดไม่ได้ นะครับ แก้รัฐธรรมนูญมึงบอกว่าแก้เพื่อลดขั้นตอนในการเอาผิดคนนู้นคนนี้คนนั้น เกี่ยวหาอะไรกับปากท้อง แล้วมึงอย่ามาพูดว่าแก้เพื่อลดขั้นตอนอันนู้นนี่นั้น มันไม่เกี่ยวเลยขึ้นอยู่กับว่ามึงมีหลักฐานหรือเปล่า กูสนับสนุนมากนะนะครับผมเชื่อว่าพี่ๆทุกคนก็ชอบ และสนับสนุนนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ชอบพรรคส้มแต่ถ้ามึงเก่งเรื่องตรวจสอบมึงตรวจสอบให้สุดสิ นะครับมึงต้องตรวจสอบให้สุดมึงอย่าชะงักมึงต้องมีหลักฐาน นะ นั่นคือคะแนนคะแนนเสียงของมึงที่จะได้ คุณกระมังโคมบอกว่าจะแฉเรื่องนักการเมืองที่เอี่ยวสแกมเมอร์เจ็ดคน คุณอนุทินก็เลยบอกว่าก็แฉมาเลยผมยินดีให้ความร่วมมือกับคุณทุกอย่าง คุณกระมังโคมก็บอกว่าคุณอนุทินอย่ามาพูดเลยคุณมีข้อมูลอยู่แล้ว นะฮะคุณคุณสามารถปฏิบัติการจัดการได้เลย ไอ้พรรคส้มก็บอกว่าใช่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 ดอมส้มใช่ใช่ใช่เนี่ยจะให้จะให้ฝ่ายค้านจัดการทุกเรื่องเลยเหรอ เนี่ยมึงโง่ดอกดิมึงรู้ตัวป่ะ อนุทินไม่จัดการมึงก็จัดการสิเพราะถ้ามึงจัดการได้เนี่ยคะแนนเสียงอยู่ที่ใครอยู่ที่มึง ถ้าตอนนั้นอนุทินมีถ้าตอนนั้นอนุทินนั่งนายกแล้วอนุทินไม่จัดการเทาแล้วผมมีข้อมูลเทามีหลักฐานเนี่ยผมทำเองเลย นะครับผมทำเองเลยนะครับใช่ครับมันแถแล้วมันปัญญาอ่อน โอ้อนุทินไม่ทำนี่กูชอบมากเลยถ้ากูเป็นฝ่ายค้านเนี่ยเพราะอะไรเพราะกู จะได้คะแนนเสียงตรงนั้นเต็มๆแต่มึงกลับไม่คว้าโอกาสนี้เพราะอะไรเพราะมึงไม่มั่นใจว่าสิ่งที่มึงรู้เนี่ยมันเป็นข้อมูลที่มีเอกสารหลักฐานหรือเป็นข้อมูลที่เขาเล่าว่า มันเป็นข้อมูลที่เขาเล่าว่าหรือเปล่า อย่ามาพูดนะใครๆก็รู้ไอ้ลิมมึงไม่รู้เหรอมึงมองแค่นี้ก็รู้แล้ว โอ้ไม่งั้นตายห่า นะครับ ศาลนี่เหนื่อยเลยนะฮะเพราะว่าไม่ชอบหน้าใครก็ไปบอกว่ามันเป็นคนไม่ดีไม่ชอบหน้าใครก็ไปบอกว่ามันเป็นคนไม่ดี นะครับทุกอย่างมันต้องเป็นเหตุเป็นผลอยู่บนหลักการอยู่บนกฎระเบียบ นะครับไปหาหลักฐานมาถ้ามึงเล่นเอาผิดไม่ได้มึงก็เอามากางมาแฉในเพจมึงมาแฉในโซเชียลมันมีช่องทางให้มึงแฉเยอะแยะมากมายที่มึงจะแฉ แล้วมึงเคยพูดไหมมึงนี่พอๆกับไอเซนเลย แล้วมาบอกว่ารัฐธรรมนูญกับปากท้องมันเรื่องเดียวกัน นะครับ ใช่ครับมันเรื่องเดียวกันครับเพราะรัฐธรรมนูญมันคุมทั้งประเทศมันเรื่องเดียวกันครับนะฮะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะฮะมึงไปดูซิว่าที่ผ่านมาเก้าปีเนี่ยรัฐบาลลุงตู่ที่ผ่านมาเก้าปีเนี่ย มีคนอดตายกี่คน กูจะบอกให้นะประเทศไทยเนี่ยไม่มีคนอดตายหรอกคนจนนะมีแต่คนอดตายไม่มีหรอกนะครับ ถ้ามึงใช้ชีวิตในประเทศไทยแล้วมึงอดตายเนี่ยแสดงว่ามึงโง่มากเพราะมึงเดินไปวัดมึงก็ได้กินแล้ว มึงเดินไปโบสถ์มึงก็ได้กินแล้วมึงเดินไปโรงทานมึงก็ได้กินแล้วแต่จนน่ะมีจนเพราะอะไร จนเพราะอะไรลุงตู่เขาบังคับให้มึงผ่อนหลุยส์วิตตองหรือไง ลุงตู่เขาบังคับให้มึงผ่อน ไอโฟน ทุกปี มันไม่ใช่ไง นะครับเก้าปีที่ผ่านมามีคนรวยขึ้นกี่คนมีคนจนขึ้นไหมมีมันมีหมดแหละครับทุกสภาวะเศรษฐกิจ นะฮะแต่มึงต้องไปดูว่าคนที่เขารวยขึ้นเขาปรับตัวยังไงคนที่เขาจนลงเขามีวิธีคิดยังไง นะครับสิ่งที่ลุงทำคือเข้ามาสร้างโครงสร้างพื้นฐานใช่ไหมปูรากฐานต่างๆใช่ไหมมีการรวมหนี้ให้ใช่ไหมมีการปลดหนี้ด้วยงานใช่ไหมมีโครงการต่างๆที่เรียนฟรีได้ไหมพวกมึงเคยรู้เรื่องพวกนี้ไหมพวกมึงเคยไปใช้ช่องทางเหล่านี้ในการพัฒนาตัวเองไหมไม่ เผด็จการเผด็จการเผด็จการ ลุงตู่บอกว่ามีโครงการที่จะเรียนฟรีสามารถพัฒนาได้มีศูนย์การเรียนรู้ Big Data เอ ไอ เข้าไปเรียนได้ไหมของมหาลัยนิด้ามีจัดหลักสูตรเอ่อ Big Data ด้วยนั่นต่างๆเข้าไปเรียนไหมเผด็จการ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 ควาย นั่งทำหาอะไรอยู่อยู่ที่ตัวมึงอะนะครับ เพราะมึงเป็นอย่างนี้ไงมึงไม่ทำหาเลยเลยไงจะร้อยเขาป้อนป้อนป้อนอย่างนี้เหรอเด็กปัญญาอ่อนเท่านั้นแหละที่ร้อยเขาป้อนน่ะ นะฮะอินเทอร์เน็ต ห้าจี ประเทศไทยใช้เป็นประเทศแรกในอาเซียนและความเร็วอินเทอร์เน็ตระดับต้นๆของโลก ทำให้ธุรกิจอีคอมเมิร์ซธุรกิจออนไลน์เติบโตมากในช่วงโควิด นะครับรวมถึงบริษัทโลจิสติกส์ขนส่งขนส่งต่างๆที่เกิดขึ้นรวยมากขึ้นแล้วลุงตู่ก็สร้างถนน support เหล่านี้ทำให้เราได้ของสินค้าเร็วขึ้นมากกว่าเดิม เพราะถนนมากขึ้นโลจิสติกส์มากขึ้นมีการขยายสนามบินเพิ่มมากขึ้นมีการขยายท่าเรือเพิ่มมากขึ้นทั้งมาตาพงมาตาพุทธต่างๆมีการขยายเพิ่มขึ้นของมอเตอร์เวย์ต่างๆเพื่ออะไรเพื่อที่จะทำให้สินค้าต่างๆมันส่งได้เร็วมากขึ้นถึงมือเร็วมากขึ้นมันทำให้โลจิสติกส์ขยายตัวเร็วมากขึ้น นะฮะคนที่เห็นโอกาสตรงนี้ก็เข้ามาทำออนไลน์กัน เข้ามาขายสินค้าออนไลน์เข้ามาโดดเข้ามานู่นมีนี่มานั่นต่างๆศึกษากันไปเยอะแยะมากมายมึงทำอะไรเผด็จการเผด็จการเผด็จการประชาธิปไตยเผด็จการมึงท่องกันอยู่อย่างเงี้ย นะฮะสรุปพรรคเศรษฐกิจนี่ส้มใช่ไหมอ๋อไม่ทราบครับพี่ไม่ไม่ทราบครับพี่ พี่ไม่ต้องมาถามผมผมไม่ทราบครับพี่ นะฮะ ไม่น่าใช่หรอกครับพี่นะครับนะฮะเออนะฮะโอ้พี่ถามขุดหลุมล่อผมมากเลยนะ นะฮะผมเอาเป็นว่าผมไม่รู้แล้วกันพี่นะครับผมนะฮะเออนะครับแต่ถามว่าผมเลือกไหมผมก็ไม่เลือกนะอันนี้ผมแต่ไม่แต่ว่าไม่ได้บอกว่าดีไม่ดีนะครับ นะฮะพลเอกรังสีก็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 แซบดีเหมือนกันนะครับเออนะฮะก็ก็ก็แล้วแต่นะครับจะไปเลือกอะไรก็ไปเลือกนะครับผมนะฮะไม่ไม่มีปัญหานะครับช่องนี้ขอขอพูดกลางๆนะฮะ กลางๆแต่ไม่เข้าข้างส้มและแดง นะครับนะฮะ คือคือนั่นแหละนะ ก็ก็ไปพิจารณาเอานะครับผมเองไม่ทราบจริงๆนะผมเองไม่ทราบจริงๆนะฮะไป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 พิจารณาเอานะ นะครับแต่ผมคิดว่า เอ่อไม่น่าหรอกนะครับไม่น่าไม่น่านะครับไม่น่านะครับผมนะฮะแต่ถ้าถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นเอสุชัชชาติสองเนี่ย ถ้าเป็นเอสุชัชชาติสองเนี่ยนะครับนะฮะอันนั้นอันนั้นน่ะอันนั้นนั่นนั่นน่ะใช่ฮะ นะฮะที่ที่เขามีคุณพิธาเป็นไอดอลอะฮะ นะฮะที่เขามีคุณพิธาเป็นไอดอลนะครับผมนะฮะอันนั้นนั่นน่าจะใช่นะครับผมนะฮะเออนะครับอ่าลูกน้องพลเอกรังสีส้มเยอะก็เห็นก็เห็นมีข่าวอยู่ว่ามีการที่จะแบบว่าเหมือนเหมือนหลุดออกมาว่าจะแก้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองด้วยหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้ ก็ไม่รู้